สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Today Variety มาพบกับแอดมินตั้มชวนคุยเช่นเคยนะครับ วันนี้ ใส่เสื้อสีอ่อน <laughs> ปกติใส่เสื้อสีเข้มนะครับบดบังร่างกายของตัวเองอ้วนๆนะ วันนี้นะครับเราจะมาคุยถึงเรื่องของการอาจจะถูกก๊อปปี้จากเขมรในอนาคตนะไม่แน่มากๆนะครับไม่แน่มากๆจริงๆมันมีมาหลายชุดด้วยแหละเป็นชุดไทยนี่แหละนะฮะมันมีมาหลายชุดแล้วเดี๋ยวผมจะทยอยทำเรื่องนี้นะว่าแต่ละชุดนะครับมีแนวโน้มว่าเขมรจะก๊อปหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นชุดหนึ่งก็คือในช่วงของน้องโอปอ Miss Universe 2024 ของเรานะครับคือไปร่วมงานนะครับการเปิดตัวมงกุฎนะครับ Miss Universe นะครับที่เม็กซิโกนะครับก็ได้แต่งชุดออกมาได้สวยงามมากนะครับผมอยากให้เพื่อนๆได้รับชมแล้วก็ดูไปพร้อมๆกันนะรับรองว่าเขมร มือสั่นเตรียมก๊อปแล้วแน่นอนนะครับเดี๋ยวเรากลับมาพูดคุยกันนะครับอย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะแจ้งเตือนคลิปต่างๆที่จะเข้ามาถึงพร้อมทั้งอย่าลืมไปกดติดตามเพจเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันแล้วก็ถ้าหากใครต้องการวิทยากรสามารถปรึกษาได้ฟรีนะครับขอบคุณมากครับ กลับมาเพื่อนๆครับ ผมไปดูเรื่องราวนี้นะครับมีคนแชร์เยอะแยะมากมายนะครับมาจากเพจ Beauty Queens นะครับเขาก็เพจนี้เป็นเพจที่รวบรวมเอาข่าวของนางงามนะครับเอามาลงโหเยอะแยะมากมายนะครับ เราก็ผ่านนางงามมิสแกรนด์มาหมาดๆเนาะไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับประมาณสักเดือนหนึ่งที่ผ่านมาแล้วก็ตอนนี้ก็เข้าสู่ในส่วนของ Miss Universe แล้วนะครับที่จะประกวดกันทั่วโลกอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นอีกมงกุฎหนึ่งนะครับที่ไทยก็เตรียมไปลุ้นเช่นเดียวกันทีเนี้ยมันก็มีงานเปิดตัวนะครับโอ้โหน้องโอปอลนะครับเป็นตัวแทนของไทยเรานะครับไปร่วมงานเปิดตัวที่เม็กซิโกสวยงามมากอันนี้เดี๋ยวเราไปดูที่ตามข่าวเลยนะอันนี้ผมไม่นำเสนอไม่ได้ต่อให้มีอยู่ในช่องทางหลักก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าผมมีความรู้สึกว่าอยากจะเอาข่าวนี้มาประดับเอาไว้ในช่องทางของผมนะครับผมว่ามันมีคุณค่ามากๆเพราะว่าเราเห็นแล้วผมมีความรู้สึกชื่นใจมากนะครับ น้องโอปอเนี่ยได้ไปร่วมงานนะครับน้องโอปอสุชาตานะครับสวมชุดไทยงามสง่าเปิดตัวมงกุฎใหม่ Miss Universe 2024 นะครับโอ้โหผมจะบอกว่าในภาพนะทุกคนเนี่ยยกกล้องมือถือกล้อง DSLR ขึ้นมาถ่ายกันอย่างแบบว่า แบบรัวชัตเตอร์ดังลั่นมากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเนื้อข่าวกันสักนิดหนึ่งนะน้องโอปอสุชาตาช่วงศรีมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ 2024 นะครับงามสง่าในลุคของชุดไทยสีทองเข้าร่วมงานเปิดตัวมงกุฎประจำตำแหน่ง Miss Universe 2024 จากแบรนด์ Jewelmer ซึ่งปีนี้จัดประกวดเป็นครั้งที่ 73 ที่ประเทศเม็กซิโกนะครับงานนี้นะครับทั้งท่วงท่าการวางตัวและภาพที่ออกมาทำเอาแฟนนางงามชาวไทยได้ใจมากๆเพราะมีเสน่ห์สะกดทุกสายตานอกจากนี้ยังมีช็อตที่น้องโอปอนะครับเข้าไปไหว้มงกุฎด้วย <laughs> เหมือนแบบ เขาเรียกอะไรไม่ได้ด้วยเลขก็เอาด้วยกลไม่ได้ด้วยมนต์ก็ต้องเอาด้วยคาถานะครับโอ้โหชวนให้ลุ้นรางวัลเป็นมงกุฎที่3ของไทยด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพมงกุฎนะสวยงามมากนะครับแล้วก็น้องโอปอนะครับได้นำของที่ระลึกเนี่ยก็คือว่ามันจะมี พวงมาลัยนะครับไม่แน่ใจว่าเป็นดอกไม้สดหรือว่าดอกไม้พลาสติกนะแต่ว่ามีการประดับธงไทยแล้วก็ธงเม็กซิโกนะครับให้กับทางเจ้าหน้าที่นะครับของทางเม็กซิโกนะครับเจ้าหน้าที่กองประกวดของทางเม็กซิโกด้วยโอ้โหสวยงามมากเนี่ยเพื่อนๆเห็นนะครับภาพเดี๋ยวเราไปดูภาพเน้นๆกันอีกทีหนึ่งนะ จากภาพในมือนะในมือเนี่ยจะเป็นหงส์นะครับเป็นหงส์เดียวกับสุพรรณหงส์แหละแต่ว่าสวยงามมากโอ้มีมิสยูนิเวิร์สลาวอยู่ด้านข้างโอ้โห <laughs> โอ้เพื่อนครับ เพื่อนๆทุกคนเพื่อนๆเห็นเหมือนผมไหมภาพเนี้ย ลาว drop อันนี้ผมไม่ได้บูลลี่ไม่ได้ว่านะไม่ได้แกล้งด้วยนะเพื่อนๆลาว drop ลงไปเลยอ่ะเจอชุดนี้ของไทยเข้าไปเนี่ยเป็นชุดไทยเดี๋ยวผมมาจะอธิบายนะว่าชุดนี้เป็นชุดอะไรนะ ลาว drop มาก โอ้โหไม่น่า มีมิสเขมรอยู่ไหมเนี่ย อันนี้เป็นมงกุฎนะฮะโอเคทีนี้เราไปดูเนื้อหาในส่วนหนึ่งนะครับอันนี้เป็นภาพน้องโอปอเดี๋ยวกลับมาดูภาพที่หลังเนาะเดี๋ยวเราไปดูตรงในส่วนที่ทาง Beauty Queens นะครับได้ ลงรายละเอียดเอาไว้นะครับชุดนี้นะครับก็คือชุดสิริพัตราศิวไลยนะครับสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับทรงได้ริเริ่มผลักดันฟื้นฟูรูปแบบชุดไทยตามขนบธรรมเนียมให้เกิดเป็นชุดไทยพระราชนิยมเพื่อสวมใส่ในวโรกาสต่างๆทรงพระราชดำริว่าสมควรที่จะสร้างสรรค์การแต่งกายชุดไทยให้เป็นไปตามประเพณีที่ดีงามเมื่อครั้งกลับจากทรงเสด็จพระราชดำเนินเยือนยุโรปและสหรัฐอเมริกาเมื่อปีพุทธศักราช 2503 นะครับ ชุดไทยพระราชทานนามศิวาลัยเมื่อครั้งที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชินีพันปีหลวงทรงสวมฉลองพระองค์ด้วยชุดไทยศิวาลัยครั้งแรกในงานพระราชทานเลี้ยงพระกระยาหารค่ำถวายสมเด็จพระราชินีอลิซาเบธที่2ณพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทวันที่10กุมภาพันธ์ 2515 ตัดเย็บโดยห้องเสื้อบันแมงอย่างพิถีพิถันปรากฏภาพความทรงจำอวดโฉมสู่สายตาชาวโลกนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาในนามชุดไทยของพระราชนิยมโดยครั้งนี้ผู้ออกแบบจัดทำตัวชุดได้เกิดแรงบันดาลใจมาจากฉลองพระองค์ไทยศิวาลัยตัดจากผ้ายกดอกทอสลับไหมทองลายพุ่มละเอียดข้าวหลามตัดประกอบหลายก้านแย่งตัวเสื้อปักเว้นระยะลายหยาดฝนด้วยหนามเตยเพชรปล้องแก้วสั้นและยาวสบายปักสังเวียนเพชรเถาและเพชรลูกโลกขนาบด้วยช่อแทงทองลายท้องสบายปักลายสุริยะรัศมีไขว้สลับดอกผ้าถุงวางลายกรวยเชิงอย่างพระราชสำนักปักเพชรเปิดเกล็ดเว้าจีบเสมือนนุ่งจีบสดหน้านางขนาดย่อมรูปแบบสตรีฝ่ายในปักเพชรเถาและเพชรลูกโลกทอผ้าปักสายสุริยะรัศมีสลับลายเพชรล่วงถนิมพิมพาพรสร้อยเพชรเจียเหลี่ยมลูกโลกเรียงชิดเสมอคอเสื้อรัดสายเข็มขัดทองถักประดับหัวปั้นเหน่งเพชรสลักโลหะมีไส้ขั้นสายรัดประดับซ้ายขวากระเป๋าสุพรรณหงส์คาบพุ่มโดยหงส์ทองคำสัญลักษณ์แห่งความรุ่งเรืองและเป็นเทพพาหนะของพระพรหมผู้ทรงปัญญาสร้างขึ้นด้วยรูปแบบงานช่างศิลปกรรมโบราณปั้นสลักลงรักปิดทองประดับอัญมณีรองเท้าจัดสร้างอ้างอิงรูปทรงจากฉลองพระบาทราชสำนักสตรีฝ่ายในตัดเย็บด้วยหนังแก้วทองเว้าเปิดส้น ชุดไทยพระราชนิยมศิวาลัยชุดนี้จึงบอกเล่าเรื่องราวความเป็นไทยถ่ายทอดโดยโอปอสุชาตาช่วงศรีสาวงามจากประเทศไทยสู่สายตาชาวโลกในการประกวดนางงามจักรวาลเอาละสุดยอดมากเพื่อนๆครับ อันนี้เดี๋ยวไปดูภาพแยกนะครับที่ทางเพจของ Beauty Queen นะครับได้เอามาลงไว้ เนี่ยครับคือชุดเนี้ยนะครับได้รับแรงบันดาลใจมาจากครั้งที่เมื่อ พระราชินีนะครับพระพันปีหลวงของเราเนี่ยทรงถวายแล้วก็เสวยพระกรยาหารไปพร้อมๆกับ พระนางเจ้าอลิซาเบธนะครับจากอังกฤษแล้วทีเนี้ยชุดนี้ผมเชื่อว่าหลายคนเคยเห็นแล้วณเวลานั้นนะครับองค์ราชินีของเรานี้สวยงามมากนะครับ แล้วทีเนี้ยน้องเขาก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ได้รับเกียรติอันสูงมากนะครับที่ ได้ใส่ชุดที่มีความคล้ายคลึงกันแต่ว่าชื่อในรูปแบบของชุดนะครับที่ตัดออกมาก็คือชุดศิวาลัยนั่นเองนะฮะโอ้โหสวยงามมากแล้วก็ผมประทับใจมากนะครับสำหรับคนที่ออกแบบชุดนี้แล้วก็ ได้ให้น้องใส่เป็นชุดทองประดับเพชรเหลื่อมๆเนี่ยสวยงามมากนะครับโอ้โหเป็นชุดที่ทำมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะและทำขึ้นมาใหม่นะไม่ได้มีชุดนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรหมายถึงว่าคือไม่ได้ทำเอาไว้นะครับแล้วก็เอามาใส่แต่ว่าเป็นการทำขึ้นมาใหม่สำหรับให้น้องโอปอได้ใส่โดยเฉพาะเลยนะครับโอ้ย แล้วก็ความงามของน้องโอปอนี่ก็ถือว่ามีความงามแบบสง่างามมากๆนะครับเครื่องประดับต่างๆสวยงามมากนะครับอันนี้ผมบอกเลยนะว่าน้อยแต่มากน้อยคือยังไงคือไม่ได้มีเครื่องประดับอย่างอื่นที่แบบมีความหรูหราอะไรแต่ว่ามันหรูหราที่ตัวชุดอยู่แล้วนะฮะสวยงามมากจริงๆนะครับอันนี้บอกเลยว่าคำเดียวว่าเขมรเนี่ยเตรียมก๊อปแน่นอนนะดูซิว่ามันจะไปหาซื้อตามพหุรัตน์ไปหาซื้อตาม Lazada ไปหาซื้อตามสำเพ็งได้หรือไม่นะครับแต่ว่าชุดนี้เนี่ยหลังจากที่ออกมาบนโลกโซเชียลแล้วผมเชื่อว่าโรงงานหลายๆโรงงานที่ทำเกี่ยวกับชุดไทยได้เนี่ยนะครับผมเชื่อว่านะอันนี้ผมคิดเองนะผมเชื่อว่าก็น่าจะทำชุดนี้ออกมานะครับออกมาขายอย่างแน่นอนอ่ะผมว่าจะเป็นชุดหนึ่งในการที่จะเป็นชุดประกอบการแต่งงานอะไรพวกนี้อย่างแน่นอนผมเชื่ออย่างนั้นแล้วสุดท้ายนะครับ อีเขมร มึงก็ต้องซื้อไปใส่นะเพราะอะไรครับเพราะมันไม่มีปัญญาทำเองชุดมันเลอค่าขนาดนี้ชุดมีความเลอค่าชุดเนี่ยมีความปราณีตขนาดนี้เนี่ยผมบอกเลยนะเขมรไม่มีปัญญาที่จะ ทำขึ้นมาเองแล้ว เอามาก๊อปปี้เอามาใส่ให้กับคนอื่นเขาได้ดูอย่างแน่นอนผมว่ามันก็ต้องซื้อเอานะครับ ถ้ามันมาทีหลังอ่ะบอกได้เลยนะว่าก๊อปปี้นะมึงจะมาบอกว่ากูเป็น original ไม่ได้นะบอกไว้ก่อนเอาล่ะเพื่อนๆมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างนะครับสามารถที่จะส่งแสดงความคิดเห็นของเพื่อนๆนั้นมาภายใต้คลิปวิดีโอนี้ให้พวกเราและทุกคนได้อ่านแล้วก็กระแทกไปหาไอ้พวกเขมรที่ชอบก๊อปปี้แล้วรอดูซิว่าสักกี่วันมันจะก๊อปปี้ให้เราได้เห็นนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับหมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปลาไปก่อนสวัสดีครับ